สวัสดีครับ ผมต้นเจ้าของคอกชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์ม Channel กันด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ เข้ามารับชมช่องชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากเน้นย้ำนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์ม Channel กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีใจรักวัวทุกท่านทุกพื้นที่นะครับ มา อัปเดตนะครับ แม่มีทรัพย์นะครับ ตอนนี้ก็สถานะ ตั้งท้องแล้วครับ ตั้งท้องแน่นอนครับ พอดูนี่ครับ นี่ครับ ร่องรอย เมือกนะครับ นี่ชัวร์เลยครับ ลักษณะแบบนี้ ท้องชัวร์ครับ ท้องชัวร์ครับ 100% ครับ สำหรับแม่มีทรัพย์นะครับ ล่าสุดผมก็ผสม พ่อพันธุ์มหาชนนะครับ เจ้าเดอะซันนะครับ รอบนี้ ผสมไฟนะครับ ครั้งที่ผ่านๆมาก็ผสม อเมริกันบรามันนะครับ รอบนี้ก็มาผสม ชาโรเล่นะครับ ก็ ผ่านรอบมาหลายรอบแล้วครับ นี่ก็ น่าจะชัวร์แล้วครับ ชัวร์แล้ว ท้องชัวร์ครับ เดี๋ยวจะไปดูในใบผสมนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นใบผสมให้นะครับว่ากำหนดคลอด เดือนไหนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มกันด้วยนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอน ใกล้คลอดอีกทีนึงนะครับ นี่ครับเป็น แม่พันธุ์ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ